ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 9Deep channel ใครที่เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ต่อไปจะเป็นการสปอยนิยายเรื่อง Solo Leveling เนื่องจากเป็นการอ่านสด ถ้าผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ คราวนี้เขาเข้าใจความแตกต่างอย่างถ่องแท้ เรื่องจริงแฮะ เขามีพลังมากขึ้นอย่างแท้จริง ถ้าคำนวณเฉพาะ status อย่างเดียว ตัวเลขเดิมคือ 10 เพิ่มสูงขึ้นถึง 60% แล้วจะไม่รู้สึกถึงความต่างได้อย่างไรกัน จินอูตื่นเต้นดีใจ ที่ไม่เพียงยกเตียงได้เท่านั้น แต่พวกเฟอร์นิเจอร์หลายอย่างในห้องพักฟื้น เขาก็ยังยกได้ จนเกิดเสียงดังโครมคราม แต่แล้วหัวหน้าพยาบาลที่บังเอิญเดินผ่านห้อง พอดีก็แวะเข้ามาหาเพราะได้ยินเสียง เขาจึงยอมหยุดเมื่อถูกตักเตือน ขอโทษครับ ทันทีที่หัวหน้าพยาบาลเดินออกไป จินอูก็ถอนหายใจอย่างโล่งอก เฮ้อ แต่ความตื่นเต้นไม่ได้ลดน้อยลงเลย หัวใจเขาเต้นแรง ตึกตัก ตึกตัก มันแรงขนาดทำเขาเจ็บหน้าอก ภารกิจที่ส่งถึงเขาทุกวันกับรางวัลค่า status ถ้าเหตุการณ์ประหลาดนี้ไม่ได้จบลงอย่างฉับพลัน เขาก็จะมีชีวิตแบบที่ต่างไปจากเมื่อก่อนอย่างสิ้นเชิง นี่เป็นโอกาสอันยิ่งใหญ่ เลเวลลอยอยู่บนหน้าต่างข้อมูลตรงนั้น แล้วเราจะเพิ่มเลเวลด้วยได้ไหมนะ จินอูสะบัดหัว โอ๊ย ไม่มั้ง เป็นเรื่องที่เหมือนฝันมากเกินไป เขาไม่คาดหวังถึงขั้นนั้น เพราะแค่ภารกิจกับรางวัลก็เพียงพอแล้ว ค่า status ช่วยฉุดดึงความสามารถขึ้นมา วันนี้ย่อมดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ย่อมดีกว่าวันนี้ เขาจะค่อยๆแข็งแกร่งขึ้นทุกวัน คนที่ถูกเรียกว่าอาวุธสุดกากในกลุ่ม hunter rank E อย่างเราจะแข็งแกร่งขึ้นเชียวนะ ไม่ต้องคิดไกลไปถึง rank S หรือ rank A ต่อให้พวก hunter rank C หรือ rank D ที่เคยเป็นเพื่อนร่วมงานได้ยินเข้าก็คงจะหัวเราะ พวกเขาคงจะกุมท้องพร้อมกับชี้นิ้วมาทางเขา ซองจินอูเนี่ยนะแข็งแกร่งขึ้น ซองจินอูหนึ่งเดียวในโลกคนนั้นเนี่ยนะ แต่ถึงเขาจะโดนหัวเราะเยาะก็ช่างเถอะ ไม่สิ เขาชินกับการโดนหัวเราะเยาะแล้วมากกว่า ขอเพียงโอกาสมาถึงมือ เขาก็ดีใจแล้ว ทว่าจู่ๆเขาก็ฉุดคิดขึ้นมา หรือว่านี่จะเป็นขั้นตอนของการเบิกยานซ้ำนะ แม้ไม่ใช่เรื่องที่พบเห็นทั่วไป แต่เห็นได้ชัดว่ามีบางกรณีที่ฮันเตอร์ซึ่งเคยร่อนเร่อยู่ชั้นต่ำสุดได้เริ่มต้นใหม่ในชั้น High Rank เมื่อผ่านการเบิกยานซ้ำ ถ้าอย่างนั้นเหล่าฮันเตอร์ที่แข็งแกร่งขึ้นจากการเบิกยานซ้ำทุกคนเคยประสบเหตุการณ์คล้ายๆกันนี้หรือไม่ ลองหาดูสักครั้งดีกว่า จินอูเกิดความสงสัยจึงจับจ้องที่นั่งหน้าคอมพิวเตอร์ตรงมุมห้องพัก เนื่องจากเป็นห้อง VIP ที่สมาคมจัดสรรให้จึงมีคอมพิวเตอร์และของอำนวยความสะดวกอีกหลายอย่าง ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก นิ้วมือของจินอูขยับบนแป้นคีย์บอร์ดอย่างรวดเร็ว ค้นหา ค้นหา และค้นหา เขาเปิดและปิดไฟล์จำนวนมาก เขาลองเข้ากระทั่งเว็บไซต์ที่ปิดกั้นการเข้าถึงของทุกคน นอกจากผู้ถือใบอนุญาตเป็นฮันเตอร์เท่านั้น เขาค้นเอกสารที่เกี่ยวข้องไปเรื่อยๆ และถึงขั้นยอมจ่ายเงินซื้อข้อมูล ทว่าอย่าว่าแต่จะหาเจอเลย แม้แต่กรณีตัวอย่างที่คล้ายกันก็ไม่มี ไม่เหมือนกัน มันต่างจากการเบิกยานซ้ำตามปกติอย่างสิ้นเชิง ส่วนมากพวกฮันเตอร์ที่เบิกยานซ้ำจะได้รับพลังผ่านกระบวนการเบิกยานเหมือนกับตอนที่จะกลายเป็นฮันเตอร์ ไม่มีกรณีเหมือนอย่างเขาที่ได้ยินเสียงแปลกๆก่อนตาย หรือเห็นค่า status เหมือนในเกม และตัวเลขนั้นเพิ่มขึ้นพร้อมกับได้รับพลังเสริม ยังไงก็เผื่อไว้ก่อนแล้วกัน ด้วยความสงสัยเขาจึงลองโพสต์ข้อความโดยใช้ชื่อนิรนามในห้องที่มีเฉพาะฮันเตอร์ หัวข้อเกิดเรื่องประหลาดขึ้นครับ เนื้อหาจู่ๆผมก็เห็นค่า status และสามารถเพิ่มค่า status ได้เหมือนในเกม ไม่ทราบมีท่านใดเจอแบบเดียวกับผมไหมครับ บรรดาคอมเมนต์หลั่งไหลอยู่ด้านล่าง นิรนาม ฮ่าฮ่าฮ่าไร้สาระสิ้นดี งี่เง่า นิรนาม นายบ้าไปแล้วเหรอ นิรนาม เพี้ยนแล้วล่ะสิ นิรนาม คุณคงเล่นเกมมากเกินไป นิรนาม เป็นนักเขียนการ์ตูนหรือเปล่า นิรนาม เชิญรับยาที่โรงพยาบาลใกล้บ้านท่าน ฮึฮึนิรนาม อยากฟังเรื่องราวอย่างละเอียดครับ นิรนาม คงต้องห้ามคนอื่นที่มีใบอนุญาตแต่ขาดคุณสมบัติมาโพสต์ แล้วปรับเปลี่ยนสมาชิกทั้งห้องเสียที คอมเมนต์อีกหลายสิบฉบับมีเนื้อหาเหมือนกันทั้งหมด เฮ้อ จินอูถอนหายใจ แม้จะใช้เวลาเนิ่นนาน แต่กลับไม่มีประโยชน์พอที่จะช่วยได้เลย ในห้องนั้นเรียกเขาว่าคนบ้าและก่นด่าต่อว่าเขา ถ้าทำถึงขนาดนี้แล้วยังไม่เจอข้อมูลแล้วก็คงต้องมองว่าเรื่องของฉันมันเป็นแค่กรณีเฉพาะตัวแล้วละ เป็นเอกลักษณ์ฮันเตอร์หนึ่งเดียวในโลก คงต้องให้เวลาอีกสักเล็กน้อย ถึงจะรู้ว่าเรื่องประหลาดเหล่านี้ช่วยเขาได้มากเพียงใด และเขาจะมีขอบเขตการเติบโตได้ถึงขั้นไหน แต่เขาเองก็ไม่ได้รู้สึกแย่อะไร พอหันไปมองรอบๆก็ดึกมากแล้วเวลาเดินไวแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่กันจินอูขมวดคิ้วพอจ้องหน้าจอจนดึกดื่นสายตาเขาก็พร่าเลือนจินอูนวดหว่างคิ้วก่อนลุกขึ้นยืนคลายกล้ามเนื้อและขยับความเมื่อยล้าเขาขยับร่างกายหลายครั้งเขางอตัวโก่งโค้งซ้ำแล้วซ้ำเล่าแล้วจู่ๆก็เห็นกล่องที่ตกอยู่บนพื้นสองกล่องเอ๊ะกล่องสุ่มกล่องเล็กๆสองกล่องที่มีริบบิ้นผูกไว้กับกระดาษห่อสีเดียวกันหน้าตาคล้ายกับเหมือนของที่อยู่ในเกมคงตกลงมาจากเตียงตอนที่ฉันวุ่นวายอยู่เมื่อกี้สินะเขาลืมกล่องที่ได้รับเป็นของรางวัลไปเสียสนิทจินอูหยิบกล่องใบหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆมาเปิดดูข้างใน พลาสเตอร์ติดแผลหรือพอเขาเพ่งมองสิ่งนั้นซึ่งมองผ่านๆแล้วเหมือนพลาสเตอร์ปิดแผลข้อมูลตัวอักษรสีเขียวก็ลอยขึ้นไอเทมพลาสเตอร์ปิดแผลพลาสเตอร์ปิดแผลทั่วไปเหมาะสำหรับใช้ปิดแผลเล็กคุณสามารถเก็บไว้ในคลังได้พลาสเตอร์ปิดแผลจริงด้วยเขาหวังไว้ว่ามันน่าจะมีเทคนิคพิเศษเหมือนกับพวกทรัพย์สมบัติที่หาได้ในดันเจี้ยนทว่าไม่เป็นเช่นนั้นแต่ไม่เคยได้ยินว่ามีพลาสเตอร์ปิดแผลในดันเจี้ยนเลยแฮะจินอูแกะอีกกล่องหนึ่งด้วยความรู้สึกผิดหวังและคมความคาดหวังกล่องนั้นมีปากกาลูกลื่นเขาลองสำรวจหลายจุดแล้วกดตรงปลายด้ามให้ไส้ปากกาเด้งออกมาแต่นี่ก็เป็นปากกาธรรมดาอีกเช่นเคยไอเทมปากกาลูกลื่นปากกาลูกลื่นทั่วไปเหมาะสำหรับใช้จดบันทึกคุณสามารถเก็บไว้ในคลังได้อย่างไรก็ตามแสดงว่าบรรดาของมากมายหลายอย่างจะโผล่ออกมาอย่างไร้แบบแผนตามชื่อ อย่างอื่นนั้นก็ใช่ว่าจะไร้ประโยชน์เสียทีเดียวแม้เขาจะไม่ได้ต้องการพลาสเตอร์ปิดแผลหรือปากกาลูกลื่นแต่เพราะของสองอย่างนั้นเลยทำให้เขารู้ว่ามีสิ่งที่เรียกว่าคลังอยู่จากที่เห็นว่าข้าวของอื่นๆในห้องไม่มีข้อมูลลอยอยู่แสดงว่าสิ่งนี้เป็นเอกลักษณ์พิเศษของสิ่งต่างๆที่ออกมาจากกล่องสุ่มเท่านั้นคลังทันทีที่เอ่ยเรียกคลังภาพกราฟิกโกดังซึ่งมีช่องสี่เหลี่ยมหลายสิบช่องก็โผล่ขึ้นกลางอากาศช่องข้างในก็ว่างเปล่าสมเป็นโกดังของผู้ใช้เลเวล1เสียที่ไหนกันคลังช่องแรกที่เขาคิดว่าว่างเปล่ากับมีของชิ้นหนึ่งที่เขาคุ้นตาอยู่ในนั้นนั่นมันจินอูหยิบมันออกมากิ้งดาบเหล็กของคิมซังซิกพลังโจมตี10มันคือดาบของลุงคิมที่เขาเคยหยิบขึ้นมา ตอนอยู่ที่วิหารชั้นใต้ดิน เขาเข้าใจว่ามันถูกทิ้งไว้ในเกตเสียอีก ดีใจที่ได้เจอกันนะเจ้าโง่ จินอูหัวเราะล่าน อาจเพราะเคยผ่านสถานการณ์เฉียดตายมาด้วยกัน เขาจึงรู้สึกยินดีที่ได้เจอมันอีกครั้ง อีกอย่างเขารู้สึกเสียดายเกินไป หากต้องทิ้งมันไว้ที่ช่องสี่เหลี่ยมนี้ ตามเดิมในสภาพไม่ต่างจากเด็กหลงทาง เห็นลุงคิมบอกว่าซื้อมา3 ล้านวอนใช่ไหมนะ อาวุธของพวกฮันเตอร์ดูภายนอกเหมือนเป็นของธรรมดา แต่ความจริงแล้วไม่เป็นเช่นนั้นเลย หากไม่ใช่อาวุธที่บรรจุพลังเวทก็จะทำลายพวกมอนสเตอร์ไม่ได้เลย มันย่อมมีราคาแพงสมกับเป็นอาวุธที่สร้างขึ้นเพื่อกำลาบพวกสัตว์ประหลาดเหล่านั้น คงต้องใช้เจ้านี่สักพัก เขาเคยอยู่ในสภาพต่อสู้ด้วยมือเปล่า เพราะไม่มีเงินซื้ออาวุธฮันเตอร์ มันเป็นดาบยาวราคาถูกก็จริง แต่เท่านี้เขาก็รู้สึกขอบคุณมากแล้ว ตอนนี้มันเป็นของฉันแล้ว ถ้าคุณคิมเห็นดาบเล่มนี้ อาจจะควันออกหูพร้อมกับโถมเข้ามา ขอมันคืนก็เป็นได้ เขาเป็นคนเห็นแก่ตัว ถึงขนาดทิ้งผู้มีพระคุณที่ช่วยชีวิตตัวเองแล้วหนีไปได้ลงคอ แต่ทั้งดาบเล่มนี้และโอกาสหนนี้ ทุกอย่างเป็นสิ่งที่จินอูแลกมาด้วยลมหายใจ เขาไม่คิดจะคืนให้ง่ายๆหรอก แววตาของจินอูเริ่มเกรี้ยวกราด จินอูได้เรียนรู้สองอย่างตอนอยู่ที่วิหารใต้ดิน อย่างแรกคือเขาต้องแข็งแกร่งขึ้นให้ได้ ที่เขาเกือบตายหลายครั้ง ก็เป็นเพราะความอ่อนแอเพียงเท่านั้น เขาไม่ห้ามชายที่เคยร้องเพลงในโบสถ์ทั้งที่รู้ผลลัพธ์อยู่แก่ใจ และไม่อาจช่วยลุงทรง ทั้งที่รู้ว่าลุงคิมทำไม่ถูกต้อง เขาหลับหูหลับตาทำเป็นมองไม่เห็นเพื่อเอาชีวิตรอด ทั้งที่รู้อยู่ว่าอะไรคือสิ่งที่ถูกต้อง เขาต้องแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิม จะได้ไม่ต้องรู้สึกอับอายอีก และอีกหนึ่งอย่าง ไม่ต้องแสดงความมีน้ำใจโดยไม่จำเป็น สิ่งที่เขาได้กลับมาหลังจากที่มีน้ำใจให้กับเพื่อนร่วมทีม คือการทรยศหักหลัง เพื่อนร่วมทีม3คน ทิ้งเขาที่ขาขาดไว้แล้วหนีไป ขนาดส่งเสียงเรียกยังโหยหวนก็ไม่มีใครกลับมาเลยสักคน พวกเขาจำไม่ได้ว่าใครกันที่เป็นคนช่วยชีวิตตัวเองไว้ ให้แล้วลับ จากนี้เขาจะไม่ใจดีโดยไม่มีข้อแม้ จนตัวเองต้องตกที่นั่งลำบากอีก สิ่งสำคัญเหนืออื่นใดคือลมหายใจของตัวเองต่างหาก นั่นคือบทเรียนที่จินอูได้เรียนรู้เมื่อต้องถูกทิ้งไว้เบื้องหน้าความตาย แข็งแกร่งกว่าเดิม เยือกเย็นกว่าเดิม ฉันทำได้ จินอูเป็นคนที่เมื่อได้รับบทเรียนสักครั้งหนึ่งแล้ว เขาจะไม่ลืมมันไปโดยเด็ดขาด ณ ร้านอาหารริมทางแห่งหนึ่ง พยาบาลเชลยูล่ากำลังนั่งคุยกับเพื่อนที่ไม่ได้เจอกันมานานจนดึก เฮ้อ จริงสิ ยูล่าเพิ่งนึกขึ้นได้ว่าเพื่อนเป็นพนักงานของสมาคมฮันเตอร์ การที่เธอได้เข้ามาทำงานที่โรงพยาบาลขนาดใหญ่สำหรับฮันเตอร์โดยเฉพาะ ก็เป็นเพราะความช่วยเหลือของเพื่อน เธอรู้เรื่องเกี่ยวกับฮันเตอร์เยอะเลยใช่ไหม ฉันก็รู้พอๆกับคนอื่นนั่นแหละ ทำไมเหรอ มีฮันเตอร์ที่มีความสามารถอะไรสักอย่างที่ทำให้แผลหายได้ไวหรือเปล่า ก็พวกฮันเตอร์คลาส healer ไง พอไล่เวทฟื้นฟูไปสักบท บาดแผลก็หายแวบ เปล่า ไม่ใช่ ไม่ใช่ตอนใช้เวทมนต์ แต่เป็นตอนไม่รู้สึกตัวน่ะ ตอนไม่รู้สึกตัวเหรอ อย่างเช่นตอนที่เป็นลม หรือไม่ก็ตอนที่กำลังหลับอยู่ เพื่อนส่ายหัว โอ๊ย ไม่มีทาง นั่นมันเป็นความสามารถขั้นสูงที่เรียกว่าการฟื้นคืนชีพ มีเฉพาะในมอนสเตอร์ rank A หรือสูงกว่าบางตัวที่พิเศษมากๆเท่านั้นแหละ ไม่มีใครคนไหนหรอก ฉันยังไม่เคยได้ยินเรื่องฮันเตอร์ที่มีความสามารถแบบนั้นเลย งั้นเหรอ หรือว่าเธอตาฝาด ยูล่าพยักหน้า ตอนนั้นเพื่อนก็พูดขึ้นมา แต่ไม่รู้นะ ถ้าเป็นพวกฮันเตอร์ rank S ก็อาจจะเป็นไปได้ ยูล่าเงยหน้าเพราะคำพูดของเพื่อน rank S เหรอ พวกฮันเตอร์ rank S หลายคนเหมือนสัตว์ประหลาดเลยล่ะ แถมไม่ค่อยมีข้อมูลที่เปิดเผยต่อสาธารณะด้วย ที่เขาลือกันว่าอะไรนะ ที่เล่าว่าฮันเตอร์แพ็กยุนโฮแห่งกิลด์พยัคฆ์ขาว แปลงร่างเป็นสัตว์ประหลาดได้จริงๆนะ แต่ซองจินอูเป็นฮันเตอร์ rank E ระดับของพวกฮันเตอร์ถูกประกาศในเว็บไซต์สมาคม ใครก็ตามที่อยากดูก็สามารถเข้าไปตรวจสอบอย่างง่ายดาย ยูล่ารู้สึกสงสัยเรื่องเมื่อเช้านี้ เธอจึงเข้าเว็บไซต์สมาคม แล้วหาข้อมูลเกี่ยวกับซองจินอู ระดับของเขาต่ำเกินไปกว่าที่จะมีความสามารถแบบนั้น อ๋อ การเบิกยานซ้ำของพวกฮันเตอร์ พอมาคิดดูแล้ว เธอจำได้ว่าเมื่อวานหรือเมื่อวานซืน ตอนที่เธอเดินผ่านห้องพักฟื้นของจินอู ก็ได้ยินเสียงข้างในพูดถึงการเบิกยานซ้ำอย่างนั้นอย่างนี้ อย่าบอกนะว่าเขาเบิกยานซ้ำจนเป็นฮันเตอร์ระดับสูง อย่าว่าแต่คนทั่วไป จะได้ใกล้ชิดกับพวก hunter rank S เลย แม้แต่การได้พบกันสักครั้งก็เป็นเรื่องยาก นั่นเพราะ hunter rank S มีน้อยนิด และทุกคนมีงานยุ่งมาก แต่นี่มันอะไรกัน บุคคลล้ำค่าระดับนั้นกลายเป็นคนไข้ของเธอเสียนี่ จาก hunter rank E ตอนนี้กลายเป็น rank S หมาดๆ ถ้ายังไม่มีใครสังเกตเห็นค่าของเขาล่ะก็ ถ้าตอนนี้เธอทำคะแนนไว้ ไม่แน่ว่าโอกาสอาจจะวนกลับมาหาตัวเธอบ้าง โอกาสที่จะได้ผูกมิตรกับ hunter rank S ใช่ว่าจะเกิดขึ้นได้ง่ายดาย พวก hunter ระดับสูง คือกลุ่มคนที่แม้คนอื่นยอมจ่ายเงินก็ยังพบเจอได้ยาก ยูล่ากางปีกในโลกจินตนาการ แล้วค่อยๆยิ้มกว้าง อุ๊ย ยัยคนนี้ มีข่าวดีอะไรหรือ ทำไมคุยอยู่ดีๆก็ยิ้มกุ้มกิ่มขึ้นมาล่ะ เปล่าไม่มีอะไรหรอก ทั้งที่เธอส่ายหัวไปมา แต่ก็ไม่หยุดหุบยิ้มได้ง่ายๆเลย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนนี้ ถ้าติดขัดประการใดต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ และกดติดตามเพื่อรับฟังตอนต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ